เลิกงานมา 5 โมงก็ไปย่างตลาดคือเก่าค่ะ ไปหาซื้อผักขากับผักอีตู่ แต่ว่าก้อนแก้วก้อนคำนางสั่งพวกหน้ากากหมูพวกแนวหมู่นี้ย่างอะนะ ฉันก็เลยจัดมาให้ซะจักสองสามตอนสู แต่ว่าสองสามตอนก็เกือบ 100 หลังจากนั้นก็สิมาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำไว้คือเก่า ไปย่างตลาดมื้อนี้ก็พ้อเทิงแม่ค้า พ้อเทิงคนย่างตลาดเป็น FC ฉันหลายหลายหญิง ฮ้องใส่มาหลากจากจ่ายมาลืมตึมต่ำอยู่ และนี่ก็คือของฝากจาก FC อีกอย่างหนึ่ง FC ก็เอามาให้ฮอดห้องพุ้นเด้ ก็เป็นหน่อไม้ แต่ว่าก็บ่รู้ดอกค่ะว่าเป็นหน่อไม้ชนิดใด แต่ว่าฮู้ว่าแกงออกมาแล้วมันต้องแซ่บแน่ๆเลย เพิ่นเอามาให้ตั้งแต่วันหยุดพุ้นเนาะสู จนสิได้กิน 3-4 มื้อเกือบแม่นเน่าเบิดแล้ว <laughs> แต่ว่ามันก็พอลิพอเล็มพอฮ้อนได้อยู่ ฉันก็สิทำการปอกเปลือกไว้ แล้วก็ลิก็ฮ้อนเอาหม่องมันดีๆ เสร็จแล้วก็สิเอาหน่อไม้ไปล้างน้ำ แล้วก็มาฝานเป็นตอนบางๆแบบนี้ หลังจากฝานไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอาไปล้างอีกรอบ เสร็จแล้วก็มาทำการต้มน้ำ ก็สิทำการต้มหยินออกจากน้ำเดียวเด้อ แค่นี้มันก็จืดแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็มาล้างน้ำเย็นไว้ เสร็จแล้วก็ไปหาเปิดหาไงคลังสมบัติบัดนี้ ก็ไปได้เห็ดรวมมิตรอัดฟรีซพันปี ก็สิเอาออกมาละลายไว้ เสร็จแล้วก็สิมาทำการล้างผักย่างตางหญ้า ก่อนอื่นก็สิล้างบักพริก แล้วก็ทำการล้างบักแตงที่เหี่ยวจนเกือบเน่าของเฮา <laughs> เสร็จแล้วก็สิมาล้างผักขา ล้างผักอีตู่ จากนั้นก็เอาใบยานางมาล้างค่ะ ใบยานางนี่ก็เหลือในตู้เย็นที่ FC เพิ่นส่งมาให้พุ้นละ แต่ว่ามันเป็นตาบ่พอ ก็ได้แล่นมาเบียดเบียนยานางอยู่หน้าห้องอีกเด้สู คันต้นยานางต้นนี้มันเว้าได้เนาะ มันก็สิว่าเนาะ โอ้ย ก็รอให้กูเลื้อยขึ้นให้มันได้สูงๆกว่านี้ก่อนแน่ ก่อนสิมาเก็บเอากูน่ะ บ่ดอก ถ้าฉันเว้ากับมันได้ ฉันก็สิบอกมันว่า ผัวกูว่าให้มึงขึ้นเทื่อละส่ำนี้ อย่าขึ้น อย่าลุกลามไปหลายกว่านี้ มันสิฮก เขาสิถางมึงถิ่มเบิดต้นเด้ <laughs> หลังจากนั้นก็สิเอายานางที่เก็บได้อยู่หน้าห้องนั่นล่ะ ก็เอามาทำการล้างตื่มกันบัดทีนี้ ก็สิย่องจนมันเขียว เขียวคือหยังวะติ เขียวคือสีผิวบักก้อนแก้วก้อนคำนั่นนะ <laughs> หลังจากย่องใบยานางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาทำการเด็ดผักอีตู่ ผักอีตู่กับผักขามื้อนี้ก็สวยงามเด้อ FC ก็สิว่าเนาะ สิบ่ให้งามจั่งใด ก็มึงบอกมึงไปซื้อมาบางหันนี่หนึ่ง <laughs> เด็ดผักอีตู่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาทำการเด็ดผักขาไว้คือกัน ผักขาบางคนเขาสิใส่เทิงยอดเทิงง่าเทิงกลางเลยเด้ แต่เฮาก็สิเด็ดลงใส่แบบอ่อนๆจั่งซี้ล่ะ ยามแกงแล้วก็สิได้ซดกินนำกันเลย สิมานั่งคุมหีดก้างออก เดี๋ยวผู้ชายเขาสิกินลำบาก เนี่ย เฮ็ดหยังเฮาก็นึกถึงผู้ชายไว้ก่อน <laughs> หลังจากนั้นก็สิเอาบักพริกจักหกเจ็ดหน่วยมาทำการตำ เสร็จแล้วก็เตรียมหม้อพันปี แล้วเฮาก็สิกรองแต่น้ำยานางใส่ลงไปในหม้อ จากนั้นเฮาก็สิใส่หน่อไม้ที่เฮาต้มไว้ตอนแรกนั่นล่ะลงไป หลังจากใส่หน่อไม้แล้ว เห็ดอัดฟรีซพันปี เฮาก็บ่ต้องรอให้มันละลายดอก ใส่ลงไปเทิงก้อนโคโลนั่นล่ะ เสร็จแล้วก็ใส่บักพริกที่เฮาตำไว้ จากนั้นก็ใส่ลูกโดดลงไปนำกำหนึ่ง แล้วก็เอาไปค้างแก๊ส บัดนี้ปิดฝาหม้อไว้รอจักประมาณ 10 นาที หม้อเดือดแล้ว เฮาก็สิใส่ปลาหมึกของเฮาลงไปนำเด้ แต่ว่าก็อย่าใส่หลาย ปลาหมึกมันโตใหญ่ ใส่สองโตก็พอ เสร็จแล้วก็ทำการคนๆ โคเลจักหน่อย แล้วก็มาปรุงรสบัดนี้ เฮาก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า รสดี ขาดบ่ได้เลยก็คือผงนัว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ก็มีหลายคนท้วงฉันแกงหน่อไม้รอบก่อนเนาะ เอาใส่ฮอดรสดีบัดนี้ เอาหญิงบอกแล้ว รสดีกับผงชูรสน่ะ ฉันใส่เกือบกับทุกเมนู คันแม่นเฮ็ดของหวานเป็นนำเขาก็สิใส่ฮอดของหวานพู้นล่ะค่ะ <laughs> ปรุงรสชาติได้ที่แล้ว เฮาก็สิตบท้ายด้วยผักย่างตางหญ้าสองอย่างนั่นล่ะ ก็คือผักขาแล้วก็ผักอีตู่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้พร้อมกินเด้ เฮาก็สิเอาบักแตงกวาเหลืองที่เกือบไปทางเน่าของเฮานั่นล่ะ มาทำการฝานไว้ ก็มี FC หลายคนถามฉันเข้ามาเนาะ เจ้าเลิกงานมาเจ้าคือได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำเลย เจ้าหม่าข้าวไว้ตอนใด เอาหญิง ก็ก่อนออกไปทำงานนั่นเด้ ก่อนออกไปทำงานซุมื้อซุเช้า เฮาก็ต้องวางแผนไว้แล้ว ว่าเมนูตอนเย็นเฮาสิเฮ็ดอิหยังกิน แต่ว่าถ้ามื้อใดบ่ได้วางแผนก็จับจูดเอา อย่างเช่น หุงข้าวเจ้าจ้า เคยเห็นบ่ หุงข้าวเจ้ากินกับลาบงัวดิบๆ แดงๆ <laughs> ปรุงรสตำบักแตงให้มันแซ่บให้มันได้ที่แล้ว นัวผงชูรสพอประมาณ เฮาก็สิมาทำการยั่วๆ อีกรอบ แล้วก็มาทำการขวดครกหวมใส่จานได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วตำบักแตงของเฮา มื้อนี้ก้อนแก้วก้อนคำนางก็เลิกมาแต่ 5 โมงพุ้นละ หลังจากเลิกงานมา 5 โมง ฉันก็บ่ร้องรำทำเพลง ฉันก็ลงมือเฮ็ดกับข้าวเลย หูย แล้วแต่ 5 โมง 40 พุ้นน่ะหญิง ไวบ่ <laughs> มื้อนี้สองเฒ่าก็เลยสิพากันกินข้าวตะเว็นแหน่ กะจักตะเว็นบ่ตะเว็นสู ตั้งแต่ 6 โมงแลงพุ้นน่ะ แต่ว่าก่อนสิกินข้าว เฮาก็ต้องตั๋วข้าวลงคอก่อน บักสองซาวดองเสือ 11 โต แต่ว่ากินดูหลายยกดูหลายคงสิบ่ได้ 11 โตแล้วล่ะ ก็น่าสิเหลือหว่างสองโตนี่แหละฉันว่า <laughs> ฉันก็ได้ยกนำเขาไปสองโบกเนาะหญิงเอ้ย ควันออกหูแม่อีหอยออกตาวิ่งเบิดหนึ่งสู เห็ดพันปีอัดฟรีซอันนี้ฉันจำได้ว่าแม่ย่าฉันห่อให้หว่าง 2 ปีที่แล้วพุ้นเด้สู ฉันก็นึกว่ามันสิเฮ็ดกินบ่ได้แล้ว แต่ว่าพอเอาออกมาเฮ็ด ว้าย อร่อยเหมือนไม่ใช่วันนั้นเลยแหละ ดอกเห็ดก็มีแต่ดอกงามๆ ค่ะ ไปละ ไปหากินข้าวแล้ว